มารีวิวตามใจก็คือเสื้อครับผม มา นี่ พอดีครับทุกคน สวัสดีครับผม ต้านะครับวันนี้ครับผมจะมารีวิวตามใจครับตอนนี้เป็น EP ที่ 7ครับผมประมาณนี้ครับโอเค ผมก็คิดไม่ออกว่าจะ EP อะไรครับตอนนี้เป็น EP ที่7ครับ มาตอนนี้จะมา รีวิวตามใจก็คือ ไหนของ ไหนอะผมไม่มีอะไรมาเลยโอเค ของมาครับ มาครับ มาเลยครับอ้าวไม่เห็นมา มาครับเสกมาบ้า เฮ้ยนี่ครับ มาแล้วครับนี่คือ ผมจะมารีวิวตามใจก็คือเสื้อครับผม มา อันนี้ไม่ใช่เสื้อแบบ ธรรมดานะอันนี้เป็นเสื้อ ใส่เท่ๆนี่เองครับแต่ไม่รู้เป็นเสื้ออะไรครับอันนี้ผมเพิ่งสั่งมาจากใน ช้อปปิ้งครับผม มาเดี๋ยวให้ดูว่าเสื้ออะไรครับ น่าจะเป็นเสื้อ ที่ผมสั่งมาเนี่ยแต่ไม่บอกคืออะไรนะ เดี๋ยวแกะให้ดูครับมาแกะเลยครับผม ดูครับ เฮ้ยนี่ครับทุกคน ดูอะไรนี่ นี่เป็นเสื้อ เท่ๆแบบนี้แหละมา นี่ครับทุกคนดูนี่ เดี๋ยวให้ดูข้าง หน้าด้วยครับนี่ครับ นี่ เป็นเสื้อเท่ๆแบบนี้นี่เองครับนี่ทุกคนน่าจะเคยเห็นแล้วเนาะเสื้อตัวเนี้ย แต่อันนี้ผมเพิ่งมารีวิวนะครับ มาเดี๋ยวผมจะลองใส่ดูครับว่า มันจะใส่ได้หรือเปล่าครับผม มาเดี๋ยวขออนุญาตแกะกระดุมแป๊บนึงครับผม บอกเลยว่าเสื้อตัวนี้ผมเห็นใน TikTok ครับเขาสั่งกันมา หลายคนเลยทีเดียวครับ เป็นเสื้อเท่ๆแบบเสื้อเชิ้ตนี่เนี่ย ก็ประมาณนี้แหละมาเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับว่า มันจะใส่ได้ไหมมันจะใส่ตรงตามขนาดไหมผมใส่ ไซส์เป็น 2XL ครับผมมาลองใส่ดูดีกว่าครับผม ผมก็ใส่ได้นะนี่ดูทุกคนดิ เดี๋ยวใส่เป็นกระดุมก่อน พอดีครับทุกคนนี่เห็นไหม ไม่ครับไม่หลวมครับผมใส่ได้พอดีเป๊ะครับผมเดี๋ยวพับคอเสื้อโอเคพับแล้วแหละ นี่ครับตอนนี้ผมใส่ให้ทุกคนดูแล้วครับนี่ครับ ถามว่าผมชอบไหมเสื้อตัวนี้ ผมชอบมากครับตัวนี้ผมอยากได้มานานแล้ว แต่เห็นหลายคนใส่กันใน TikTok เข้ามารีวิวกันอยู่ครับมา ผมสั่งมารีวิวเรียบร้อยแล้วมาโอเค เดี๋ยวผมจะสรุปแล้วกันครับ เสื้อตัวนี้ ราคาอยู่ที่150 บาทครับเสื้อตัวนี้ครับไม่แพงครับผมก็ แต่อาจจะแพงครับผมแต่มันก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ก็ ลองไปสั่งกันนะครับผมเสื้อตัวนี้ เต็ม10เลยครับผมเต็ม10เต็ม10ไม่หักครับผมโอเค อยากให้ผมรีวิวตามใจอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างครับผมตอนนี้ก็สั้นๆเองครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผมจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทำอะไรอ่ะสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายปิดคลิป